ถ้าลูกตีแม่แสดงว่าตามใจลูกจนเกินไป เอาแต่ใจลูกเลยเอาแต่ใจ ควรกลับไปดูขั้นตอนการสอนเรื่องการตามใจด้วยค่ะ ความหมายก็คือไม่เกี่ยว
ย้ำเลยว่าไม่เกี่ยวการตีหรือการร้องไห้มันคือการระเบิดอารมณ์ออกมา ความหงุดหงิดของเราเหมือนเวลาที่เราหงุดหงิดแล้วเราเสียใจทำอะไรไม่ได้เราไปต่อยกำแพงอ่ะนั่นคือการระเบิดอารมณ์คือการระบายอารมณ์โกรธออกมาด้วยพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องเพราะมันบาดเจ็บกับตัวเองเด็กอ่ะเวลาที่เขาทำเขาทำเพราะเขาไม่ตีตัวเองเขาตีพ่อแม่เพราะถ้าตีตัวเองกูเจ็บแล้วอย่างนึงพ่อแม่เป็นคนทำให้กูเสียใจ เขากำลังตัดสินให้เราโดนลงโทษเพราะเขากำลังระเบิดความรู้สึกของเขาออกมาโดยการที่เขาตีเราดังนั้นการตีของเขาเลี้ยงตามใจหรือไม่ตามใจไม่เกี่ยวกับการที่เขาตีหรือไม่ตี แต่พอเขาตีหลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่จัดการแบบไหนอันนั้นจึงเป็นเหตุผลที่สำคัญหลังจากนั้นที่เขาจะหยุดตีและควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เก่งขึ้นจากการที่พ่อแม่สอน ไม่ใช่สั่ง แล้วทีนี้เวลาที่เขาถูกสอนได้ดีขึ้นเขาก็จะมีพฤติกรรมที่ลดน้อยลงเองยิ่งตามใจเขาใช่มันมีผลที่ทำให้พฤติกรรมนี้มันลองเทอมหรือนานขึ้นถ้าเราไม่ได้ตามใจเขาก็อาจจะยังตีเราอยู่ได้เหมือนเดิมเพราะเขาหงุดหงิดเขาก็จะระเบิดอารมณ์ออกมาอีกอยู่ดี ฟังทันไหมหมายความว่าตามใจจะทำให้พฤติกรรมนี้นานขึ้นหรือต่อให้ไม่ตามใจแล้วเราดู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 เลยพฤติกรรมนี้ก็นานขึ้นได้เหมือนกันการตีของเขามันเป็นเรื่องของการระเบิดอารมณ์ดังนั้นถามว่าการตามใจมีผลทำให้ระยะยาวได้ไหมถ้าตอบถ้าถามแบบนี้ได้และที่เขาบอกว่าให้กลับไปดูเรื่องของการสอนลูกและเลี้ยงลูกแบบตามใจด้วยค่ะใช่ที่ต้องไปดูเพราะถ้ามันตามใจต่อไปหรือการที่เราไม่ได้สอนอย่างถูกต้องมันจะทำให้พฤติกรรมเหล่านั้นยังไปต่อได้เพราะเขายังไม่สามารถที่จะเรียนรู้วิธีการระงับมือของตัวเองหรือเขายังไม่มีการเรียนรู้ว่าอารมณ์ของตัวเองจัดการด้วยวิธีใดได้บ้างโดยที่มีวิธีอื่นอีกไหมที่ไม่ใช้การตีเพราะเขาไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้เนาะดังนั้นมันก็จึงเกิดพัฒนาตามไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆวนไปใครที่มีคำถามนะคะอยากจะถามอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้เนาะเดี๋ยวนิกกี้มาตอบให้ส่วนถ้าใครดูแล้วชอบจังเลยก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนด้วย